ผมที่ตัดเป็นทรงแล้วนะครับ ถ้ามันฟูๆอย่างนี้เนี่ยฟูๆฝอยๆเนี่ย ก็ลองสอบถามลูกค้าดูนะว่าจะเอาไว้หรือจะซอยนิดนึง บางท่านลูกค้าเขาอาจจะบอกว่าเอาซอยนิดนึงครับเราก็ตัดประมาณนี้ นะประมาณนี้ ตัดประมาณนี้ ถ้าต้องการให้มันเป็นธรรมชาติอะนะ นะครับ ตอนนี้ก็พอ เอาวีดันขึ้นแล้วก็ตัด ประมาณนี้ ถามลูกค้าก่อนหรือชอบไถเดี๋ยวให้ถามลูกค้า ประมาณนี้ชอบไหมครับ
ค่ะ
หรือจะไถทิ้งไปเลย
ก็ได้นะเอาไว้
ไถมันสะอาด
อืม
ก็ ถ้างั้นเราอย่างเชิงดูรอบนึงแล้ว เขาว่าไถแล้วก็ไถเลย เอาหวีดันขึ้นไปนะครับแล้วก็ไถ เนี่ย ไถทิ้งเลย เนี่ย ฟันศูนย์นะฟันศูนย์ไถประมาณนี้ แล้วก็ด้าน ด้านขวาก็ ไถเลย ไถไปเลย เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไว้ยาวมาตลอด ประมาณนี้นะครับลูกค้า สบายคอไปเลย ก็ผมวันนี้ผมตัดผมทรงบ๊อบทุยกลางนะ ผมลูกค้าคือผมปัญหาคือผมร่วงระบาง แต่โชคดีที่ว่าลูกค้ามีผมหยักโศก ด้านหลังช่างใหญ่ก็อาศัยผมหยักโศก ในการยกทุย ช่างใหญ่ก็ตัดหาฐานความยาวก่อนนะครับ ให้ยาวประมาณสองนิ้วนะอยากให้ถอยลงมานะครับแล้วก็ ชั้นที่หนึ่งสองสามยกเก้าสิบองศา ชั้นสี่ห้าหกเจ็ดยกสี่ห้าองศานะให้มันมาประกบกันอยู่บริเวณกลางใบหูเนี่ย มันก็จะเกิดความทุยอยู่เห็นไหม ทุย ลูกค้าดูด้านข้างเห็นเป็นไงบ้างนี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ
ค่ะ
เป่าแห้งอยู่บ้านก็จะ พอดีพอดีนะครับด้านข้างเนี่ย ผมตัดตรงๆเลยนะครับแล้วก็ มายก layer ด้านด้านหลังอย่างเดียวนะครับด้านข้าง ห้ามสไลด์บางนะห้ามอะไรทั้งสิ้นเลย ตัดตรงๆแล้วก็สไลด์ข้างหน้านิดเดียวนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ผมดึงมา สี่ห้าองศานะตั้งแต่ ผมระหว่างกลางใบหูนะ ถ้าผมบางแบ่งหลังใบหูเลยนะผมบางแบ่งหลัง เพื่อจะอาศัยผมด้านหลังอีกประมาณสักหนึ่งเซนหรือหนึ่งหน้าหวีเพื่อมาช่วยในการสร้างกรอบทรงหรือการไดการซอย แต่ถ้าผมอะไร ผมหนาก็แบ่งกลางใบหูนะครับ หวีลงมาเลยนะตัดตั้งแต่ปลายจมูกลงมา เขาเรียกว่าสร้างกรอบหน้านะ ให้มาเชื่อมกับอะไร ฐานทรงด้านข้างนี่เองนะครับ ฐานทรงด้านข้าง เทคนิคไม่ยากนะครับตัดฐานด้านหลังตรงแล้วก็ หวีทัดหู หวีทัดหูลงมาแล้วก็ตัด ตรงๆแค่นั้นเอง ตัดทีเดียวมันไม่หมดนะ ตัดทีเดียวไม่หมดนะครับเราอาจจะต้องตัดสองสามรอบ เสร็จแล้วพอหวีข้ามหูมานะครับ ผมมันจะยาวนิดนึงแล้วก็หวีลงมา ศูนย์องศาแล้วก็ตัดเท่ากับฐานด้านหลังนะ ตัดตรงๆนะครับพอปล่อยปุ๊บเนี่ยดูว่ามันเด้ง มันเด้งเป็นธรรมชาติไหม มันเด้งขึ้นไปจะเป็นเอสอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนิดนึง ด้านหน้าก็เหมือนกันหวีลงมาตัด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  สร้างกรอบอย่างเดียวนะครับแล้วก็ผมก็ยกให้นึกถึงทรงเสยนะยกขึ้น นะครับ ร้อยแปดสิบองศาตัดให้เหลืออยู่เจ็ดนิ้วนะ เพราะเราวางแผนว่าจะให้ทุยไปถึงนนทบุรีนะ ไปถึงจวนผู้ว่านนทบุรีเลย ห้ามสั้นนะตัวนี้ถ้ามีสามสี่นิ้วเนี่ยไม่พอเพียงนะ ต้องมีห้าหกเจ็ดนิ้วนะครับถึงจะทิ้งทุยมาถึงกลางใบหูได้นะครับ เห็นไหม มันก็เลยเกิดเป็นบ๊อบทุยกลาง หรือว่าเกดูเลียดบ๊อบนะนั่นเองนะ นี่เดี๋ยวท่านอยากจะเบาผมให้ดูนะ แบ่งผมสักสามชั้นนะ ผมบางอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่าใช้ไฟแรงนะใช้ไฟเบาๆ ไฟครึ่งเดียว ถ้าใช้ไฟแรงก็เดี๋ยวหัวลูกค้าจะเสร็จร้อนคอเกินไป แล้วผมมันเสียด้วย ไดมันเข้าทรงก็พอนะ เข้ารูปเข้าทรง ยกขึ้น นิดเดียวพอ ได้ยกขึ้นไปร้อยสามห้าองศานะ ม้วนปลายนิดหน่อย เอาลมร้อนลมเย็นใส่เป่า ด้านข้าง แบ่งผมชนิดหนึ่ง ยกขึ้น ใส่งมปลาย ประมาณนี้ก็พอให้มันเกิดวอลลุ่มนิดนึง มาดูผม จะได้ยกโคนนะจะใส่โฟมนิดนึง สัก หนึ่งลูกกอล์ฟ ใส่ไปที่โคนผมเพื่อให้โคนผมมันตั้ง และมันอยู่ทรงหน่อย ไม่งั้นมันจะล้ม บริเวณนี้ ส่วนด้านข้างด้านหลัง ซ้ายขวา ผมไดวอลลุ่มไม่ใช่ ไดมันเข้าทรง แต่ข้างบนก็ต้องพิเศษนิดนึง พิเศษนะ แบ่งผมเป็นสองช่อง ไดให้โคนมันตั้งยกขึ้นมา ต่อ ลมร้อนแล้วก็เย็น ไป พอมันเย็นใช่ไหมเย็นแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมา ปล่อย คลายแปรงก่อน ถอยแปรงก่อนแล้วก็ค่อยๆปล่อยมาข้างหลัง ค่อยๆคลาย ค่อยๆปล่อย ถ้ามันบางมากเราอาจจะต้องยีช่วยนะให้ผมยีหน่อยไหม นิดนึง หยิบขึ้นมาทีละช่อเนี่ย ยีช่วย ผมยีแน่นนิดนึง ถ้ายีไม่แน่นมันจะอยู่ไม่ถึงนนทบุรีอ่ะ มันจะไปล้มแถวๆราบสิบเอ็ด กรมป่าไม้ มหาลัยเกษตรศาสตร์ ดึงเป็นช่อ เอาเท่าที่เรายีได้ อย่างเงี้ย ยีช่วงกระบัง กระบังนิดนึงพอ ด้านหลังตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ยีช่วยนิดนึงนะเนี่ยยีช่วย ไปหน่อย พอให้ผมมันโคนมันยก แลดูหนาขึ้นแค่นี้ ยีช่วย ทรงนี้ไดตรงไม่สวยนะต้องไดวอลลุ่ม แล้วก็ หวียกขึ้น แล้วค่อยๆ ค่อยๆกดลงมา ยกขึ้น สูงไหมครับ
สูงค่ะ
สูงไป <laughs> สูงไปก็กดกดลงแล้วกัน หวีขึ้นมา หวีขึ้นมา พอดีไหม ใช้หางหวีเคียร์ เคียร์มาข้างหลังเนี่ย ให้ปลายมันสะบัดมาข้างหลัง ข้างบน ค่อยๆหวีลงมา ลงมา พอข้างหน้าไม่สูงตรงนี้ก็ไม่ต้องสูงนะ เราสเปรย์อ่อนๆไหม เดี๋ยวผมดูทรงผมก่อน ทรงผมที่เราตัดไว้เนี่ย หวีทดสอบดู ตัวหนาๆก็ห้ามเสื้อนิดนึง เก็บรายละเอียดออก สไลด์ หลับตาไว้นะหลับตาไว้นะจะฉีดสเปรย์หน่อย เอาหวี เอาหวีดันโคนขึ้นแล้วก็ฉีดสเปรย์หน่อย ถ้ามันสูงก็จะกดลงนิดนึงกดลง กดลง กดลง บางทีลูกผมมันมันมันไม่ขึ้น แล้วก็หวีดันดันฉีดนิดเดียว ให้ลูกผมมันขึ้นไปนิดนึงเนี่ย แล้วมันปัดปัดไปป้ายไปข้างหลัง พอดีนะข้างบน หัวหัวสูงนะ ไปทำแล้วอีกทำแล้วทำแล้วยังอยู่กลัวลูกค้าไม่เอา ถ้าไม่เอาก็กดลงให้เอง นะ ชื่อทรงบ๊อบทุยกลางนะ ด้านหลังนะลูกค้า เห็นความทุยไหม ยิ่งใดก็ยิ่งทุยจะออกงานก็แนะนำให้ใดอย่างเดียว ทำเองลำบากครับทรงนี้ ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะเดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้ชื่อทรงบ๊อบทุยกลางนะครับ ถ่ายให้ดูไม่เต็มทรงนะเนื่องจาก มือกล้องไม่ว่างนะก็ ให้ดู ประมาณนี้แหละ สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube จะมาตัดก็จองคิวเข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับครับบ๊ายบาย หมด ตัดทิ้งก่อน ตัวนี้ช่างใหญ่ตัดผมทรง บ๊อบทุยกลางนะ บ๊อบทุยกลาง ผมลูกค้าบาง ทำไมถึงลูกค้า มาอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
คือเป็นคนเส้นผมเล็กแล้วก็ผมบาง
ครับ
ค่ะตอนนี้เคยดูใน เฟซบุ๊ก อ่ะเห็นอาจารย์ตัดออกมาก็ส่วนมากก็สวยๆทุกทรง ก็เลย
มาลองดู
เพราะเอ่อไม่ไม่ใช่มาลองอ่ะจากต้องเข้าโรงพยาบาล
อ๋อนะครับ
อ่าก็เลยต้องการผมที่สั้น
ครับ
เพราะปกติจะไว้ผมยาวไงคะ
ครับ
อืม
เข้าโรงพยาบาลเนี่ยไปอบรมหมอหรือหรือยังไงครับ
ไม่อ่ะผ่าตัด
อ้าวเหรอครับผ่าตัดอะไรครับ
<laughs> ผ่าตัดหลัง
อ๋อหลังไม่ดีเหรอครับ
ค่ะเอ่อกระดูกทับเส้นค่ะ
กระดูกทับเส้นประสาท
อ่าใช่
แล้วแล้วผ่าแล้วมันจะดีขึ้นหรือว่ายังไง
ก็ยังให้คำตอบไม่ได้
หมอเขาให้ความหวังว่าอย่างนั้น
ก็ไม่ได้ให้ความหวังก็ก็คงประมาณ อยู่ที่ร่างกายเรา
ว่าเราการเราแข็งแรงหรือเปล่า
ใช่ว่าร่างกายเราแข็งแรงไหมแล้วก็ เอ่ออยู่ที่การใช้ชีวิตของเราอะ
ครับ
ว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเราจะ เออดำรงชีวิตของเราอย่างไร
คือคือสาเหตุเกิดจากอะไรหมอบอกไหม
มันเกิดจากอะไรก็ไม่ทราบอะเพราะว่าคนก็เป็นกันจังเลย
เออไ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 ออะไรเนี่ยไอเส้นประสาททับกระดูกอะไรสักอย่างเนี่ยทับเส้นประสาทกระดูก
ใช่ ใช่
เขาเรียกอะไรชื่อเต็มเต็มมันชื่ออะไรไม่รู้
กระดูกทับเส้นประสาท
เออกระดูกกระดูกทับเส้นประสาท
ใช่
แล้วมันจะทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ใช่ไหมพวกเนี้ย
ไม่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 ทราบว่าเป็นได้หรือเปล่าแต่อัมพฤกษ์อัมพาตมันจะเป็นจากไอ้นั่นไม่ใช่เหรอคะ อะไรอะเส้นโลหิตในสมองแตกไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่เส้นเลือดในสมองแตก
อืม ใช่เส้นเลือดในสมองเอ่อแตกด้วยตีบด้วยใช่
เส้นเลือดในสมองตีบ ตีบมั่งตีบด้วยแตกมั่งน่ากลัวนะ
ใช่
ก็
แต่แต่ไอ้ลักษณะ ไอ้เส้นทับเส้นประสาทนี่ส่วนมากไม่ไม่ค่อยเคยเห็นนะ ว่า
ครับ
ว่าจะทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะแต่มันก็ก็ก็คงมีส่วนนะ
ตอนนี้มันเกิดจากการปวดไหม
มันปวดปวดเมื่อก่อนปวดเดินไม่ได้เลยนะห้าปีอ่ะ
ครับ
อ่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เดินไม่ได้ห้าปีนะตอนปวดใหม่ๆอ่ะ
ครับ
มันเดินไม่ได้เลยต้องนั่งรถเข็น
อ๋อครับ
เออแล้วเราก็รักษามาเรื่อยๆเอ่อจากการฝังเข็ม นวด ฉีดยาเข้ากระดูกสันหลัง
ครับ
คือรักษามาหลายวิธีอ่ะ
ครับ
อืมจนกระทั่งมันก็เดินเดินได้ แต่มันก็ยังไม่หายปวดนะ
ครับแล้วหมอเขาวางแผนในการผ่าตัดอะไรบ้างครับ
เขาบอกว่าเออ เจาะแล้วก็ส่องกล้อง
เจาะแล้วส่องกล้อง
แล้วก็เขี่ยกระดูกที่มันปลิ้นขึ้นมา
อืมมันเหมือนตอนนี้กระดูกมันไปหลบ
มันมันมันไปเกยกันอยู่
มันเกยกันอยู่
ใช่
แล้วค่ารักษาพยาบาลนี่คิดไว้ประมาณกี่แสนครับเนี่ย
ก็ถ้าใช้แบบส่องกล้องมันถ้าแล้วแต่ว่าจะเป็นแผลกี่กี่รู
ครับ
ถ้ารูเดียวมันก็คงประมาณแสนหนึ่ง
ครับ
นะถ้าหลายรูก็เพิ่มเพิ่มไป
ก็หลายแสน
<laughs> ทบทบไป
<laughs> ทบทบคูณคูณไป
<laughs> เออคูณคูณไป
โอ้ย แล้วคือถ้าหมอบอกว่าถ้ากล่อง ส่องกล้องผ่าเนี่ยมันจะฟื้นตัวไวถูกไหม
<laughs> ใช่
หมอก็ให้ความหวังว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่
<laughs> ตามที่ตามที่เขาโม้โม้มานะหมอหมอโม้โม้มา
เออใช่ที่ที่เราฟังฟังอะนะ
แล้วก็ฝังหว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 ังไว้ว่าจะดีขึ้น
<laughs> เออ
<laughs> แล้วตัดเป็นตัดไปแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับทรงผม
ก็ชอบนะคะ
ชอบ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็มีไถไถจอนทิ้งด้วยที่มันรกๆตรงนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ตูพี่ตูเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดตรงนี้ให้ลูกค้าหน่อยหรือเอา เอาทิชชู่ชุบน้ำมาเช็ดเช็ดตรงนี้มันมีเศษผมที่ปัตเตอร์เลียนนะ นะครับ แล้วก็ อายุมากแต่ว่าดูดูดูเสื้อเนี่ยเสื้อลายสวยมากเลย เป็นลายอะไรเพนเพนสะบัดสะบัดโปโป
ผ้าบาติก
ผ้าบาติก
อืม
<laughs> ช่างใหญ่ชอบมากในสีเนี่ยมันดูทันสมัยดี
อ่ะลูกมารับแล้ว
เอาลูกมารับแล้ว ตอนนี้ลายลายสวย
สวยสวย
ลายสวยมากเลยดูเสื้อ
นนลูกชมว่าสวยสวยไม่รู้เสื้อสวยหรือผมสวยนะ
สวย ไม่ช่างใหญ่กำลังชมเสื้อลูกค้าอยู่ <laughs> เสื้อสวย ยี่ห้ออะไรครับขออนุญาตถามยี่ห้ออะไร
อะไรคะ
ยี่ห้ออะไรพวกแดปเปอร์ไหม
เสื้อเหรอคะ ตัดตัดเออซื้อผ้าแล้วไปตัด
อ๋อสั่งตัดเหรอ เออ สวยดีสวยสวยสวย
สรุปแล้วตัดผมด้วยแล้วก็ได้แบบเสื้อด้วยนะ
ได้แบบเสื้อด้วยเดี๋ยวเสื้อสวย
รถอยู่ฝั่งตรงนู้น
ครับเป็นไงบ้างครับลูกสาวเอ่อ
อะไรนะ
ทรงผมของคุณแม่เป็นไงบ้างหลังจากตัดเสร็จแล้ว
สวยค่ะสวยสวยใช้ได้ค่ะ
คนนครสวรรค์
สวยจะได้นะ
ใช่คุณแม่ปก
นึกว่าคนใต้แสดงว่าหน้าดู
เป็นไงบ้างครับ
คนใต้หน้าดู
สวยค่ะ ปกติคุณแม่จะแบบเป็นคนแบบผมบางหน่อยแล้วทีนี้จะดูไม่ไม่ออกว่าแบบเหมือน
เหมือนผมบางใช่ไหม
สันอ่ะใช่
ทีแรกผมลูกแม่บางแต่ช่างใหญ่ตัดให้ดูหนาขึ้นก็คือการ
ใช่ค่ะ
ตัดสไลด์ให้น้อยที่สุดตัดให้เป็นทรงแล้วก็
อืม
ได volume ไดยกโคน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ส่วนบนยีด้วยแปลกตาไหม
ค่ะ สวยค่ะแปลกตาเพราะปกติคุณแม่ไม่ค่อยชอบตัดผมสั้น
เหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้แม่สั่งไง
ใช่
ช่างใหญ่ก็เลยต้องทำต้องทำตามที่ลูกค้าเรียกร้อง
ปกติไม่ค่อยอะรวบผมแล้วก็ไอ้นี่ไว้
ไม่ที่ที่ไม่ไว้ผมสั้นนะเพราะว่าผมมันบางไง
อ๋อใช่ค่ะ
ครับแม่ผมบางด้วย
วิธีการที่เราจะสามารถไปไหนได้โดยที่เราไม่ต้องทำผมก็คือการไว้ผมยาว
อ่ะ
อืม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมุนไปได้ใช่ไหม
อ่าลูกค้า แนะนำให้นั่งลิฟต์ดีกว่ามีลิฟต์อยู่
อ๋อ
จะจะไปขึ้นรถฝั่งนู้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ขาเดินได้ไหม
ไม่ใช่คุณแม่เพิ่งผ่าหลังมาว่าจะให้นั่งแท็กซี่แล้วไปจอดตรง
ทำไม ทำไมคุณไม่เอารถมารับในซอยก็ได้
คุณแม่จะเดินตลาดเปล่า
ไม่เดินอ่ะ
ก็อยากเดินตลาดสิ
งั้นเดี๋ยวหนูมารับ
เออ
ก็นั่งอยู่นี่เดินเดินเดินมาขึ้นหน้าร้านเลย
ใช่เดี๋ยวหนูมารับ
เออ
เดี๋ยวช่างใหญ่ช่วยประคองขึ้นให้
รถอยู่ฝั่งไหน
ใช่
รถฝั่งนู้นเหรอ รถอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ค่ะไปจอดตลาดที่ม
โอ้ รถีติดมากเลยนะ
ตอนนี้มี
ไม่นั่งรอสองชั่วโมงก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับวันนี้เพราะว่าเอาสุขภาพตัวเองไว้ก่อน
ใช่ อืม
เดี๋ยวช่างใหญ่ก็ปวดขาเนี่ยที่ปวดขาก็ตัดให้ด้วยเห็นไหม สีผมสวย เพราะว่าศูนย์รวมของสวนะที่นี่ <laughs> ช่างใหญ่ก็แก่ใช่ไหมเนี่ย แก่แล้วลูกค้าก็มีแต่คนเจ็บป่วยเลยวันนี้นะครับ ลูกค้าชื่อคุณอะไรไม่รู้จู่โจมมาไม่นัดเลยเคยมาตัดสามสี่ครั้งแกก็มาแกจะไปหาแกจะไปผ่าตัดลำไส้ เนื้องอกในลำไส้นะ
ใคร
ลูกค้าประจำ
อ๋อ
ก็มาจาก YouTube มาเลย เขาบอกช่างใหญ่ตัดให้หน่อยฉันพี่จะไปไปผ่าไปผ่าลำไส้ต้องไปนอนต้องไปนอนให้หมอผ่า
อืม คือสรุปแล้วมีแต่คนแก่กับคนป่วยเนาะ
ช่างใหญ่ก็ป่วยขับบัวขาบวมอยู่เป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งดีขึ้น ก็เรื่องธรรมดานะครับช่างใหญ่ชินแล้วเพราะว่าอาชีพใหม่ของช่างใหญ่คือดูแลสวนะ
เออ
ประคับประคองลูกค้าขึ้นรถก็ขึ้นลงขึ้นลงเป็นเรื่องธรรมดาทำให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นว่า เราต้องดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด
อืม อืม
นะครับเป็นน้ำใจนะน้ำใจที่มอบให้กับลูกลูกค้าทุกคนนะเพราะว่าอะไรต่อไปแล้วก็แก่เราจะได้รับบริการจาก ลูกหลาน หรือว่าตอนที่เราไปตัดผมอ่ะ เราก็ดูแลเหมือนเหมือนที่เราดูแลเขามันจะ ทำได้ดีนะ วันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย ลูกค้าขออนุญาตถามหน่อยนะครับอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยเป็นดอกไม้นะครับทำไมมันดูระยิบระยับทั้งทองคำทั้ง
ดอกดอกไม้
ดอกไม้เลยครับดูสึกว่าจะมีค่ามากเลยครับเนี่ย
ดอกไม้เป็นเพชร
โอ้โหดอกไม้เป็นเพชร
เมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนมันจะเป็นสร้อยข้อมือ
ครับ
แล้วตอนนี้ ใส่พอเราอายุเยอะขึ้นมันใส่แล้วมันหนัก
เหรอครับ
ก็เลยไปตัด ไปตัดเฉพาะดอกมาทำจี้
อ๋อ
ค่ะ
ตัดจากจาก
จากจากเป็นเลสอะมันเป็นเลสใช่เป็นเลสแล้วก็มันมีดอกตรงกลางอืม
จากเป็นเลส เอามาทำเป็น อ๋อมันมีดอก แล้วย้ายจากข้อมือขึ้นไปที่คอเรา
ใช่แล้วแล้ว
ก็คือเพชรทั้งหมดเลยใช่ไหมที่ที่
เพชรทั้งหมดค่ะ
โอ้โหมันกี่กะรัตครับเนี่ย
ไม่ไม่ทราบเท่าไหร่
ผมว่ามันเป็นร้อยกะรัตนะเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าทองทองที่เหลือเราก็เอาไปขายนะ
ครับ
อืม
<laughs> เพราะว่าทองมันขึ้นราคาใช่ไหม
<laughs> ใช่
ทองขึ้นเลย
ทองขึ้นราคา
นี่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 ก็ใส่เล่นๆนะครับเดี๋ยวใส่เล่นนะ โอ้โห นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่เพชรมาครับเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยแต่ว่ามีคนก็ถามมันทำไมเสื้อมันสวยจังเนี่ยช่างใหญ่มองแล้วมองอีกเนี่ย
คือคือคือสรุปแล้วมาซอยผมก็ดูไปหมดนะนะ
ดูดูผมชอบเสื้อลายเสื้อมากเลย
เออ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอ้ลายเสื้อผ้าบาติก
ผ้าบาติก ค่ะ
ถ้าถ้าช่างใหญ่ซื้อมาตัดบ้างจะเป็นยังไง
ก็ก็สวยนะไม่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 
มันจะเป็นกระเทยไปไหมเขาจะมองว่าเป็นกระเทยนี่มันเสื้อผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ เราก็อย่าทำให้มันเป็นกระเทยสิ
ทำให้มันเป็นผู้ชาย
<laughs> ใช่ เราก็เดินให้มันแมนแมนหน่อย เดินดีดนิ้ว
ส่วนมากจะเดินไม่เมียนน่ะสิ
<laughs>
<laughs> บ๊ายบาย
ขอบคุณมาก
ครับ ข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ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 อ่า อ่าบริการทุกระดับประทับใจ
ค่ะขอบคุณมาก
เสื้อสวยอย่างเลยเนี่ยเสื้อเนี่ย <laughs> บริการทุกระดับประทับใจ ก็ ลูกค้าจะไปผ่าตัด เส้น อะไรนะกระดูกทับเส้นใช่ไหม กระดูกทับเส้นประสาทจะไปผ่าตัดนะแล้วก็ เขานัดหมอแล้วแหละ ทีนี้การดูแล ลูกค้าผู้ใหญ่นะก็ดูแลประมาณนี้แหละ ก็คือตอนมาเขาอาจจะให้พาลูกพาหลานเขา เขาพาลูกพาหลานมา ลูกหลานพามาน่ะแต่ขากลับลูกเขาอาจจะขับรถ มารับอยู่หน้าร้านเราเอาถ้าว่างเนี่ย ช่วยประคอง ส่งให้ถึงเบาะนู่นนะให้เขาปลอดภัยพูดง่ายๆคือดูแลลูกค้าอย่างดีอย่าให้มาล้ม มาลื่น หรือมาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในร้านตัวเองนะนะครับแล้วส่งเขาขึ้นรถให้มันสบายใจ นะก็ฝากลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี ด้วยเอาไปปฏิบัตินะครับสำหรับ barber หรือซาลอนไม่ต้องไปสนใจนะว่าจะได้ตังค์มากตังค์น้อยนะ ขอให้ได้ทำนะครับแล้วจะ มีความสุขเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย